ไซสมบูนตอนเช้า วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม มื้อนี้มีสายหมอกเสยพี่น้อง สายหมอกงามเลยอยู่นี่ มื้อนี้หมอกบ่หลายเด้อมื้อนี้ มื้อนี้หมอกบ่หลาย หมอกนี่ก็อยากเริ่มเบิดไปแล้ว เพราะว่าใต้ปลายฝนต้นหนาวของจริงแล้วบัดนี้ ถ้าหากว่ามีฝนตกตอนแลงหัวค่ำ ตอนเช้ามาเราเห็นน้ำหมอกโลด อันนี้ฝนบ่ตกแล้ว ฝนบ่ค่อยตกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเราก็สิเห็นน้ำหมอกอยู่เป็นบางบ่อน มื้อนี้ก็บ่หนาวหลาย อุณหภูมิประมาณก็สิบเจ็ดองศาเนาะ ก็พอดี พอดีแบบรู้สึกแบบเย็นเย็นหน่อยหนึ่ง หรือว่าเป็นนำบ่าวติ่งลึงบ่ แต่ว่ารู้สึกว่าบ่เย็นปานใดมื้อนี้ บรรยากาศตัวเมืองบ่าวติ่งก็พามาเลาะชมเบิ่งคือเก่า ย่างเลาะนี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละวันก็ดาย ย่างเลาะออกกำลังกายตอนเช้า ชมสายหมอกงามงาม สายน้ำเย็นเย็น วิวทิวทัศน์บ้านเรือนผู้คน <coughs> เบื้องนี้จะเป็นสายน้ำจั้งไหลไปพู้นแหละ ออกไปแถวบ้านอ่าวพู้น ไปห้วยปลาตีน ออกไปทางนี้แหละ สายน้ำตัวนี้ เบื้องนี้จะเป็นวังนะ จะเป็นน้ำกว้าง ปลาก็หลายอยู่บัดนี้ บรรยากาศด้านตัวเมืองคือเก่ามื้อนี้ อ่า เด้เนาะเรือน อ่า เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นว่าเรือนเพิ่นอยู่นี้แถวนี้ แถวนี้แหละเพิ่นว่า แต่ก่อนหม้องนี้ <coughs> มันมีธนาคารกสิกรรม ธนาคารส่งเสริมกสิกรรม เดี๋ยวนี้เขาเจ้าย้ายไปอยู่เทิงพู้นแหล้ว ก็หลายคนอยู่เดะเขาเว้าว่าเรือนเขาอยู่แถวนี้แหละเนาะ หมู่หรือว่ารุ่นน้องนะ เขาเจ้าว่าเขาเคยอาศัยอยู่ไซสมบูนเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าอยู่เวียง เขาว่าเรือนข้อยก็อยู่แถวแถวนี้แหละ แถวแถวหลังธนาคารการค้าบ่แม่นธนาคารกสิกรรม ธนาคารอันนั้น ธนาคารกสิกรรม อืม เพิ่นว่าย้ายมาตั้งแต่ปีสองพันแปด ออกไปอยู่เวียงตั้งแต่สองพันแปด กลับมาเดี๋ยวนี้ก็บ่จื่อแล้วเพิ่นว่า ขัวข้ามหม้องนี้ก็ตันออกแล้ว <coughs> เหลือไว้แต่เป็นความทรงจำหม้อง ฤดูหนาวก้าว ก้าวเข้ามาแล้วดอกบัวตองเริ่มบานแล้วบัดนี้ เดี๋ยวบ่าวติ่งสิถ่ายให้เบิ่งดอกบัวตองเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ทันได้บาน มันยังบ่ทันได้บานซ้ำพี่น้อง <coughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเราพาทุกคนย่างเกี่ยวกับคืนดอก <coughs> บรรยากาศก้องขัว ขัวเปตงพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดคือแคมของ มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงโทรโข่ง บ่ได้ยินเสียงโทรโข่ง ปกติก็จะได้ยินเนาะ <coughs> โอ้ย เป็นไอพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะเพื่อน บ่อนอันนั้น เอฟ ซี เพิ่นอยู่ <laughs> ต่างประเทศ เพิ่นเห็นบรรยากาศ ไปสิบ่ได้พาย่างเข้าไปทางนี้เด้อ มื้อนี้ขอย่างเกี่ยว แถวๆสายน้ำนี่ก่อน เนื่องจากว่า <laughs> หนาวแรงแล้วก็มันก็เราย่างไกลบ่ได้ โอ้ น้ำใสแท้ๆมื้อ น้ำใสอีหลีพี่น้องมื้อนี้ ตอนเช้านี่บ่มีคนมาออกกำลังกายนำบ่าวติ่งเลย <coughs> วิถีชีวิตยามเช้า จังใสดีมื้อนี้ ใสดี เบื้องนี้ก็มีสายหมอกคือกันเบื้องนี้ก็ได้ เรือนคนผู้คนอาศัยอยู่แถวแคมน้ำจัง ดินนี่เบื้องนี้ยังเปล่าว่างอยู่ บ่รู้ว่าดินไผ โอ้แต่ว่าเจ้าของเดียวเดะนี่ ข้าวเบื้องนั้นก็สุกเหลืองงามแล้วพี่น้อง ทางเบื้องนั้น แต่ว่าเขาเจ้าคือบ่เกี่ยว อยู่หม้องอื่นนั่นเขาก็เขาเจ้าเกี่ยวเบิดแล้วเดะ แต่ว่าอยู่แถวบ้านเรานี่ เพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวซ้ำ ข้าวเหลือง ฮอดฤดูเกี่ยวข้าว ฮอดยามกินข้าวใหม่แล้วบัดนี้ ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ตันเขื่อนบ่ได้ตันน้ำเดะช่วง เพราะว่ามันยังมีฝนตกอยู่ มันแตก แตกเบิดพี่น้อง <coughs> น้ำมันมาแรงช่วงนั้น มันท่วมฮอดทางพู้นแหละ ทางเรายืน น้ำจังนี่เพิ่นก็ แท้จริงเพิ่นอันนั้นใดเฮ็ดเป็นวังสงวน เพิ่นเลี้ยงปลาปล่อยปลาแล้วบ่ให้คนตึกปลา ปลานี่หลาย โดยเฉพาะแม่นปลาม่อมเนาะ ปลาไน ปลาพีเนาะ หลายอยู่ คันสิเว้าแล้วเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบเขื่อนชลประทานนะ เฮ็ดให้บริเวณแถวอ้อมข้างนี่สามารถปลูกฝังได้ ปะ เดี๋ยวพาย่างมาชมเบิ่งสวนสาธารณะเบื้องนี้ก่อน หญ้าก็รกรกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้อนามัยแถวนี้ <coughs> มื้อนี้เราเห็นหมอกแบบบ่หลาย รู้สึกมันเป็นแบบจางจางแถวตีนภู หม้องนี้หั้น ยามแลงดอกส่วนหลายเด็กน้อยเขาเจ้ามานั่งเล่น เขาเจ้ามาเตะบาล ฟุตซอล <coughs> หม้องนี้ก็จะเป็นบ่อนจัดกิจกรรมต่างๆ <coughs> โอ้ย ขอโทษนำเด้อพี่น้อง <coughs> หวัดเป็นไอเนาะ แต่ว่าก็ยังอยากออกมาย่างอยู่เดะ <laughs> สวนสาธารณะน้ำจัง <coughs> ไซสมบูน โอ้ คือมาว่าบ่พากันอนามัยน้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ธรรมชาติสวยงาม แต่ว่าขี้เหงื่อบ่สวยงามก็บ่อยากคักปานใดเดะ เดี๋ยว <coughs> เราพามาเบิ่งทุ่งนาเบื้องนี้คือเก่า นานี่สามเดือนเป็นเกี่ยว เขาเจ้าเกี่ยว เขาเจ้าปลูกมื้อนั้น ตัวบ่าวติ่งมาถ่ายเบิ่งก็กำลังดำ <coughs> บัดตอนนี้ก็ โอ้ เหลืองแล้ว เหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นเจ้าของนาทุ่งนี่โอ้ถือว่าสุดยอด สุดยอดบรรยากาศเลยแหละ <coughs> แต่กี้นาเราฮอดพี่พี่ใดฮอดบ่อนบ่าวติ่งยืนพี่ใดบัดนี้เขาเจ้า เขาเจ้าอะนะเฮ็ดเดินนี่แหละ เฮ็ดเดินสะสวนสาธารณะนี่แหละนกแล้วเดี๋ยวนี้นกมันออกมากินอะนะ กินข้าวนกแซวนกหั้นจักหน่อยเราเห็นนกโอ้หลายเดะยามเดือนสิบนี่แหละครับว่า บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศสัมผัสกับทุ่งนาแบบไกลๆก่อน ข้าวงามขนาดพี่น้อง อืม เป็นห่วงดีเนาะบรรยากาศทุ่งนาข้าวเจ้าหอมมะลิ โอ้ย บรรยากาศทุ่งนาเด้อพี่น้อง นกมันลงมากินข้าว ส่ำสิกินมันว่าอ้วนเป็นอ้วนล่ะอืมคักๆๆพี่น้องคัก แต่ว่าน้ำแห้งเบิดแล้ว โอ้ เกี่ยวก็ม่วนเดะเป็นแนวนี้น้ำแห้งจั่งซี้นะบรรยากาศวิวทุ่งนางามๆ วิวหลักล้านพี่น้อง สะออนข้าวนี่นะเนาะ เขาเจ้าเป็นห่วงดีเว้ย อืม สุดยอด ไป เดี๋ยวบ่าวติ่งพาย่างเลาะชมเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาก่อน ส่วนหลาย เอ่อ คนชนเผ่าม้งนี่ เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ เขาเจ้าจะสามัคคีกันดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าจะแบบว่าเป็นวานนะ วานเขาเอิ้นวานเนาะ หรือเอิ้นทางนี้เขาเอิ้นว่าเห่า แบบเอิ้นหลายหลายคนอยู่ในบ้านหั้นมาเฮ็ดช่วยกัน อืม หลังจากเฮ็ดนานี้แล้ว แล้วก็ไปเฮ็ดนาผู้อื่นนะ แบบไปเป็นขบวนเลยนะ บัดฮอดยามเกี่ยวข้าวคือกัน เขาเจ้าก็ช่วยกัน ถือว่าคนลาวเรานี่ก็ยังมีน้ำใจ ยังมีจิตใจแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ ยังเป็นแบบความสามัคคีกันอยู่เนาะ ซึ่งว่าหาได้ยากหลายใน ในปัจจุบันนี้ แต่ว่าแถวนี้ยังมีแบบยังแบบมีความสามัคคีกันอยู่ อืม เม็ดข้าวจะแม่นงามพี่น้อง ป๊าดโธ่ เฮ็ดอุปุอะปะอยู่ งามขนาดพี่น้อง อยากให้ทุกคนมายืนอยู่จุดนี้เนาะ มันจะได้หอมอายกลิ่นข้าวนะ หอมข้าวใหม่ โอ้ย หอมดีพี่น้องเอ้ย หอมหอม บรรยากาศวิวหลักล้าน ชมบรรยากาศตอนเช้าสายหมอกต่ำต่ำเนาะ สายหมอกบางบางมื้อนี้ หมอกบ่หลาย แต่ว่าอากาศโล่ง อากาศโล่งท้องฟ้าเป็นสีครามแล้วมื้อนี้ งาม โอ้ ช่วงนี้ไซสมบูนนี่นักท่องเที่ยวมาหลายเด้อ คนดังก็มาหลายพี่น้อง เฟซดังๆ YouTube Facebook มารีวิวหลายเลย ถือว่าไซสมบูนเดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศหลาย โดยเฉพาะแม่นนักท่องเที่ยวคนไทยเนาะ ชาวไทยมาเที่ยวกันหลาย นี่จักหน่อยวันเสาร์บ่าวติ่งสิมารีวิวให้เบิ่งว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวแถวไซสมบูนนี่หลายส่ำใดเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมเบิ่งไปนำกันเด้อ ผู้ใดสิมาหลิ้นมาชมมาเที่ยวแขวงไซสมบูนก็อยากให้มาช่วงนี้แหละเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะ เราก็สิเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านเพิ่นเกี่ยวข้าว เห็นทุ่งนาสีเหลืองงามๆแนวนี้เนาะ แล้วก็อากาศก็ดี อากาศก็เย็นซี้นะ เออ หลังจากวิดฤดูเกี่ยวข้าวไปแล้วมันก็ ก็มันก็บ่อยากงามปานใดเนาะ อืม มันก็บ่อยากงามปานใด เพราะว่าช่วงนี้มันก็อีกอย่างดอกบัวตองก็ใกล้สิบานแล้วเนาะ ถือว่าเดือนสิบเอ็ดนี่ เดือนสิบเอ็ดหาเดือนสิบสองนี่ ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมในการท่องเที่ยว ก็บ่ต้องย้านเด้อพี่น้อง มาเที่ยวมาชมได้ คือหลายท่านเพิ่นก็เว้าแล้วเนาะว่าย้านนะ แบบมาเที่ยวไซสมบูนย้านแบบบ่เคยมานะ ย้านตำรวจไถ เออ ย้านตำรวจ อ่า เก็บเงินแนวนั้นจั่งซี้นะ แท้จริงเรามาถูกต้องตามระเบียบก็บ่มีปัญหาหยังเนาะ ถ้าว่าเขาเจ้าเรียกค่าไถ่เราก็เอาเอกสารอิหยังทุกอย่างให้เขาเจ้าเบิ่ง เขาก็เขาเจ้าก็บ่มีสิทธิ์ที่ว่าจะ จะเฮ็ดเราได้เนาะ ถ้าว่าเรามาถูกตามระเบียบเดะ และอีกที่สำคัญเรามาก็มาต้องมานอนบ้านพักเนาะ ถ้าว่านอนเรือนประชาชนก็ถือว่าผิดแหละ เพราะว่าระเบียบบ้านเรามันก็ มันก็ต่างหมู่นะ เออ มันก็บ่คือกันเนาะ กฎระเบียบแต่ละประเทศแต่ละบ่อนก็บ่คือกันเนาะ คันซั้นก็อยากให้เข้าใจคือจั่งซั้นเนาะ และถ้าหากว่าคือนักท่องเที่ยวเรามาเที่ยวแบบบ่มีไกด์ซี้นะ เออ บ่มีไกด์มาแบบเป็นหมู่คณะบ่หรือว่าเป็นหมู่คณะแต่ว่าในหมู่คณะนั้นบ่รู้จักกันซี้นะ ตัวนั้นก็อาจจะเสี่ยงเนาะ อาจจะเสี่ยง เพราะว่าถ้ามาเป็นกรุ๊ปทัวร์นี่เขาเจ้าต้อง <coughs> ต้องมีบริษัทกรุ๊ปทัวร์รับผิดชอบ คันซั้นแล้วบ่ต้องย้านเนาะ คันว่ามาผู้เดียวก็บ่มีปัญหาหยังเนาะ แนวเรามาเที่ยวผู้เดียวเดะ ผู้ใดก็เฮ็ดเราบ่ได้ดอกเนาะ ตำรวจเขาเจ้าก็บ่กล้าไถ ถ้าว่าเรามาหลายหลายคนแบบว่าบ่รู้จักกัน เออ โอเค แม่นตัวนั้น เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็เว้าเรื่องรับประกันนั่นแหละเนาะ เพราะว่าบ้าน เพราะว่าอยู่ลาวเรานี่ก็รับประกันเดะ ความหมายว่าเพิ่นก็เป็นห่วงนักท่องเที่ยวหลาย เพราะว่าย้านเป็นหั้นเป็นนี่หั้นแหละเนาะ เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นก็เพื่อความปลอดภัย ก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้อง คน คนลาวเรานิสัยดี อัธยาศัยดี อืม เห็นกันอยู่ร้านเหล้าร้านเบียร์ก็ตำจอกกันได้โดยที่ว่าบ่รู้จักกัน <laughs> หรือว่ามาถ้าว่าเห็นบ่าวติ่งก็ทักทายแหน่เด้อพี่น้อง ทักทายบ่าวติ่งแหน่ ถ้าว่ามาเที่ยวมาชมก็ได้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้เนาะคลิปมื้อนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องถ่ายบรรยากาศงามๆให้เบิ่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นบ่าวติ่งสิพาไปเลาะไสก็กดติดตามไว้เด้อหรือว่าอยากเห็นบรรยากาศงามๆของแขวงไซสมบูนทุกมื้อทุกมื้อก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวติ่งเด้อพี่น้องไปะกลับก่อนบาดนี้